ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งครับ กับฟุตบอลดีๆ ในช่วงห้าทุ่มครึ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มไม่ใช่ห้าทุ่มยี่สิบนะครับแม่จำผิดแล้ว นะครับ ก็จะเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ของทางเยอรมันนี้นะครับ ใครเป็นแฟนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับ วันนี้ครับต้องทำศึกชิงถาดนะครับ เรียกได้ว่าถ้าชนะนัดนี้ได้แชมป์ไปเลยครับสำหรับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับ ต้องดูว่า โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นเสือเหลืองนั้นจะยอมให้กับเสือใต้หรือเปล่าครับตอนนี้ก็สดๆทาง พี พี ที วี แล้วนะครับก็ดูได้ทางช่องทาง พี พี ที วี นะครับส่วนใครอยาก ฟังเสียงภาคมันๆนะครับก็ชมได้ที่เพจนี้ครับกับฟุตบอลสายแข็งนะครับเรามาดูกันสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองฝั่งก่อนนะครับ สิบเอ็ด ตัวเลขเอ่อสิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับของทางบาเยิร์นมิวนิคครับ ผู้รักษาประตูครับประกอบไปด้วยมานูเอลนอยเออร์ครับ กองหลังนะครับมีอเมลกาโน่นะครับหมายเลขห้าเป็นปาวานครับหมายเลขหกคิมมิดนะครับเป็นกองกลางครับ หมายเลขเจ็ด แซดนาบี้นะครับเป็นกองกลางเป็นตัวปีกทางด้านขวาครับแล้วก็มีกอเลสกาเป็นตัวคุมตรงกลางครับ แล้วเบอร์เก้าครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับดาวซัลโวประจำลีกบุนเดสลีกาของเยอรมันครับเบอร์สิบเอ็ดครับ โกมองนะครับเบอร์สิบเก้าเบนจามินเดวิดนะครับยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮอร์นันเดสนะครับแล้วก็หมายเลขยี่สิบห้าครับตัวเก๋าของทางเบอร์บาเยิร์นมิวนิคครับมิสเตอร์บาเยิร์นมิวนิคครับ โทมัสมุลเลอร์ครับ แล้วส่วนสองทางมูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ผู้รักษาประตูครับประกอบไปด้วยหมายเลขสามสิบห้าครับฮิต แบ็ก ซ้ายนะครับเป็นเกอร์เรเรลครับเซนเตอร์แบ็กเป็นสกาดูครับจับคู่กับอากายี่ครับแล้วก็เบอร์สามสิบเก้าครับเป็นโวฟนะครับ กองกลางครับเป็นเอมเล่ชานนะครับเล่นร่วมกับจอร์จ จูดเบอร์ลิงแฮมนะครับแล้วก็มี ลีเนียครับเบอร์ยี่สิบ อ่าแล้วก็บันนะครับเบอร์สิบเก้ากัปตันทีมครับ เป็น <coughs> มาโคลอยนะครับแล้วก็เบอร์เก้าครับศูนย์หน้าตัวเป้าศูนย์หน้าที่มีข่าวว่ากำลังจะย้ายไปที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เออร์ลิงเบลฮาเลนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างพร้อมทีเดียวสำหรับเสือเหลือง มูอ่ะดอร์ทมุนด์นั่นเองครับก็เดี๋ยวอีกเวลาอีกประมาณ ไม่ถึงหกนาทีครับก็จะเข้าสู่เกมการแข่งขันครับก็ดูได้ทางช่อง พี พี ที วี นะครับ สวัสดีทั้งทางช่องทาง YouTube และก็ Facebook ด้วยนะครับ โอเคยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับเข้าสู่เฟซบุ๊กบอลสายแข็งนะครับ ใครที่กำลังติดตามดูอยู่ก็พูดคุยกันได้ครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ ถึงแม้ว่าดอร์ทมุนด์โอเคครับอาจจะ หมดเขาเรียกยังไม่หมดลุ้นหรอกครับคือถ้าชนะเกมนี้ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นได้ต่อไปในอีกสี่นัดที่เหลือ แต่นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันแต้มค่อนข้างห่างครับเนื่องจากว่าดอร์ทมุนด์เองก็ทำแต้มหล่นในหลายๆเกมครับมีโอกาสที่จะทำแต้มขึ้นมาขึ้นมาครับแต่ก็ไม่สามารถทำได้ครับสำหรับดอร์ทมุนด์เองครับส่วนเสือใต้ก็ยังไงก็ต้องได้แชมป์ครับ ไม่งั้นโค้ชน่าจะอยู่ยากมากๆครับ <laughs> สำหรับเนลเกลมันนะครับโอเคเดี๋ยวเรา รอเริ่มสตาร์ทเกมครับตอนนี้ก็กำลังใกล้แล้วครับอ่าแฟนๆ ที่อาริอันอารีนานี่ค่อนข้างเต็มทีเดียวครับ แล้วก็มาก็กะว่าชนะนัดนี้ก็น่าจะฉลองแชมป์กันครับสำหรับแฟนๆของบาเยิร์นมิวนิกอ่า
เทน้ำไม้พอจนที่จะมีหน้าเหม็นถึงโทน่านะ
มาครับตอนนี้เกมผู้ชมนี่เต็มสนามครับ ผู้ชมเต็มสนามทีเดียวครับ อีกสี่นาทีครับอีกประมาณสี่นาทีครับเราก็จะเริ่มคิกออฟครับ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงก็อยู่ในหน้าจอเลยครับอ่าใครเป็นแฟนบาเยิร์นครับลงพิมพ์กันมาหน่อยครับใครเป็นแฟนบาเยิร์นครับพิมพ์มาครับใครเป็นแฟนเสือเหลืองครับอ่าลองพิมพ์ลงมาครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในนัดนี้ครับ
โอ้ ย โอ้ยมีผ้า
ระหว่างเสือใต้หรือเสือเหลือง
แด ด
มูอ่า
โอ้ไม่หา
โมเลเซียดอร์ทมุนด์นะครับอ่า มาดูกันมาดูกัน
แม่ แม่คะ แม่ ช่วยดูหน่อยคะ แม่เมื่อไหร่ถุงเท้าวันนี้มามาถุงเท้าโพนี่ ยังลูกแม่ลืมค่ะแม่จะกลับไป
อีกประมาณสามนาทีนะครับอีกประมาณสามนาที
หนูมองอยู่นะแม่
<laughs>
ยังพูด
สนับสนุนการถ่ายทอดสดโดย มาครับเกมมากันแล้วครับเกมการแข่งขันครับ แฟนๆเต็มสนามเลยครับสำหรับเกมในวันนี้ครับเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ของเยอรมันครับ ถือว่าเป็นศึกใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมันนี้ครับอยู่ที่สนามอารีอันอารีนาครับของทางบาเยิร์นมิวนิคครับ แฟนๆเสือเหลืองก็เข้ามากันหนาแน่นเช่นเดียวกันครับก็ ยังคิดว่ายังมีความหวังอยู่ครับสำหรับการยื้อแชมป์ ในการยังไม่ให้ทางบาเยิร์นนั้นขึ้น ชูถาดแชมป์ในวันนี้นะครับ คือถ้าแพ้ในวันนี้ก็จะเป็นทางบาเยิร์นนี่ฉลองแชมป์ในบ้านอย่างสวยสดงดงามครับ สำหรับทางบาเยิร์นมิวนิคครับ อ่าใครคิดว่าจะเป็นฝ่ายชนะครับลองพิมพ์กันมาได้ครับ
อืมอันนี้ไม่ใช่
เพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับลองพิมพ์มากันครับลองพิมพ์กันมาครับ ตอนนี้ผู้เล่นกำลังจะเริ่มเดินลงสู่สนามครับอยู่ในอุโมงค์ใต้สนามครับโอ้โหแฟนๆบาเยิร์นนี่คึกคืนครับ คือต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยนอกจากแชมป์ลีกแล้วก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิคครับเนื่องจากว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เพิ่งตกรอบไปแพ้พลิกล็อกให้กับทางบียาริอัลนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นี่ก็ไม่เหลืออะไรเช่นเดียวกันครับ <laughs> ดังนั้นบาเยิร์นก็หมายมั่นปั้นมือว่าอย่างน้อยๆปีนี้
เรียน
แชมป์ลีกต้องอยู่ในมือของพวกเขาครับ มาครับตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมลงสู่สนามครับแล้วก็ดูบรรยากาศยิ่งใหญ่ครับสองดาวยิงครับเดินมาคู่กันครับสำหรับโรเบิร์ตโล เลวานดอฟสกี้กับ ฮาริงเบลฮาเลนครับ
นะ
เป็นดาวยิงที่กำลังผัดใบผัดยุคกันครับ สำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั้นก็ ต้องเรียกว่าเข้าสู่ช่วงปลายอายุการค้าแข่งแต่ว่าฟอร์มการเล่นก็ยังดีอยู่ครับ ตอนนี้ก็สามารถพาทีมชาติโปแลนด์เข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกได้แล้วครับส่วนทางอาร์ลีเออร์ลิงบาฮาแลนด์นั้นก็กำลังเป็นดาวจรัสแสงที่พุ่งขึ้นมาครับในตำแหน่งศูนย์หน้าเป้าครับหลังจากที่ในฤดูกาลนี้ฟอร์มอาจจะไม่โดดเด่นนักนะครับเนื่องจากว่าบาดเจ็บ
สี
ไปช่วงระยะหนึ่งครับก็ต้องมาดูกันว่า
ไหน อะไรมี
จะเป็นยังไง
เดียวอะไรน่ะ
<laughs> โอเคไหมเพื่อนๆ
นี่มันต้องกด
มาครับเอลิงบาฮาแลนด์นี่พยายามกระตุ้นเพื่อนครับนี่มา
อืมเอาตรงนี้ก็ได้ อืม รองเท้าอยู่ตะปุ่มสมัยไหม ไม่รองเท้าอยู่ตะปุ่มสมัย ไม่สมัย รองเท้าอยู่ไหน เนี่ย
คือบุคลิกของผู้เล่นน่ะมันเป็นตัวที่ออฟโรดในเกมรุกตลอดเวลามากกว่าเป็นตัวที่คัดท้าย อ่าเป็นตัวที่ไปเติมทะลุหน้าแบ็คก็อ้อมหลังอีกไปทุกอย่างไปเหนือบอลมากกว่าที่ยืนรอรับบอล
เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มหกกันยาน
ครับ ผู้ตัดสินครับเริ่มการแข่งขันครับสำหรับ
จำนะ
มาครับตอนนี้เวลาการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นครับเป็นฝ่าย เสือเหลืองครับเคลียร์มาครับมาอยู่ทางด้านขวาครับโวฟเปิดขึ้นมาครับแต่เป็นบาเยิร์นตัดบอลได้ครับ มาที่โคมองครับไม่ได้ครับติดมาที่มาครับมาที่วอลครับทางด้านขวาครับมาที่บันครับ ยังติดที่โมโคลอยครับลูกออกไปครับเป็นทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกได้บอลครับ
โอ้ขอลองหน่อยได้ไหมนะ
มาครับ มาครับตอนนี้ตัดกันอยู่ตรงแดนกลางครับแล้วเป็นฟาวล์ของทาง
มันไม่ได้เป็นอะไร มันว่า
บาเยิร์นครับเป็นเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ได้ฟรีคิกครับ
เป็นใช่ไหม
มาครับเล่นเลยครับมาที่อาจารย์ยี่ครับอาจารย์ยี่ออกไปทางด้านซ้ายสุดเลยครับแม่นทีเดียวครับมาที่เกเรโลขึ้นมาครับเกเรโลมาให้ทาง
อืม
ลีเนียครับ
อืม
ลีเนียกลับมาที่ หมาครับหมาครับทำชิงลูกนี้สวยงามครับลีเนียครับลีเนียแหมจะให้เอริกบาเล่นเบาไปครับ แล้วเป็นเดวิดหวดออกมาก่อนครับเป็นบาเยิร์นเก็บบอลได้ครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับมาที่ชันนาบี้ครับ แล้วกองกลางของบาเยิร์นไม่ได้ครับเสียบอลให้กับหมอก็ไลครับหมอก็ไลมาที่ทาง มาครับแหมจี้มาครับนี่เนี่ยครับจี้มาลูกนี้มาให้ทางบัน
อืม
บันออกมาทางซ้าย ทางซ้ายให้กับ เกเรโล แล้วเป็นชานาบีได้ทุ่มครับชานาบีได้ทุ่มลูกนี้
เลยครับ ปัญหาตัวเจ็บเยอะมากนะครับ วันนี้ยังเดือดร้อนเอา
อืม
มันดูที่มามาเป็นสำรองด้วยนะครับ มาวินที่เกิดต้องรับหน้าที่แทน
มากันครับ
ตรงกลางครับวันนี้ก็ต้องดวลกันสนุกหน่อยครับ
มาครับมาวอลครับขึ้นมาใหม่ครับทาง
ขยับ
ดอร์ทมุนด์ครับ
ไปช่วยหน่อยนะครับ
มาที่อาคารยี่อาคารยี่มาทางด้านขวาที่บัน บันจะไปทางด้านขวาอีกติดที่บาเยิร์นครับ
เลยครับเดวิส ติ้มคืนหลังมา
ติดที่บาเยิร์นครับ
ต้องรีบหวดทิ้งไปก่อนนะครับ
มาครับ ขึ้นมาครับแต่เป็นดอร์ทมุนด์เก็บได้ครับ ช่วงแรกถือว่าดอร์ทมุนด์ทำได้ดีครับในการครองบอลครับ
ตอนนี้
มาครับสองสามนาที
ออกไปทางซ้ายมือ
คุยก่อนตลอดเลยครับ นี่ครับล็อกบอลแล้วก็เดินหน้าเข้าหา
มาครับ มาที่เกเรโรต้องกลับมาที่ซากาดู
นำก่อนนะครับ
ซากาดูหวดยาวขึ้นมาด้านบนไม่มีอะไรครับเป็นทางบาเยิร์นเก็บบอลได้
ไม่ต้องหาสกอร์น้อยๆนะครับมีแน่
บาเยิร์นมากันใหม่ครับ
ไหนบ้าง
ค่อยๆขึ้นมาครับ
เยอะตลอดนะครับ
อูบาเกเน่ามาที่ทาง เฮอร์นันเดสมาที่โกมองแต่เป็นดอร์ทมุนด์ยังดักบอลไม่ได้ครับมาที่โวฟกลับมาที่อาการยี่ เล่นกับชิงกันครับ
ต้องคอยมาช่วย
โวฟเปิดยาวมาด้านบนครับ
ยาวดูบ้าง
จะให้มาโก้ร้อยไม่ได้ครับเป็นบาเยิร์นตัดบอลได้เอาครับบาเยิร์นมาที่โกมองแล้วมาที่โรเบิร์ตเรวไม่รู้กันครับ
ดอกบอลไม่รู้
แล้วมาที่ทางฮิต
วินฮิต
ฟาบินฮิตมาที่ทางวอฟ
ขวาครับให้มารุสวโวฟ
วอฟมาให้บันยังไม่ได้ครับแล้วได้อยู่ที่เออร์ลิงบาเลนแล้วมาโก้ร้อยโดนจับล้ำหน้าครับ แหม
ขยับลงมาไม่ทันครับมาโกรอยส์ จังหวะป้ายต่อของเออร์ลิงฮาลันด์นะครับ แววๆว่า
และบาเยิร์นได้ครองบอลอีกครั้งครับ มาทางด้านซ้ายมือของตัวเองครับเฮอร์นันเดสกลับไปที่นอยเออร์ นอยเออร์กลับไปที่ทาง
เรื่องกับ บาเยิร์นเงียบไปเลยครับไม่ไม่มี
ปาวาว ปาวาวขึ้นมาด้านบน ยังติดที่ดอร์ทมุนด์ครับ
สูงคงไม่สู้ครับบาเยิร์นคือเจ้าตัวแค่บอกว่าอยากอยากมีความสำเร็จละกับโทฟี่นะครับกับถ้วยรางวัล
นะครับบาเยิร์นค่อยๆขึ้นมาใหม่ครับ
คุณหมอคะ
ปาวาบอกบอกมาไม่เกินอาทิตย์ครับทันทีครับ
เอาเสร็จไหม ฉัน
ดูแล้วไม่น่าไม่น่ารอดนะครับ
มาเบี้ยตรงแดนกลางอยู่ครับ
ให้
ขึ้นมาใหม่ครับทางบาเยิร์นขึ้นมาครับแล้วมายังติดที่ดอร์ทมุนด์ครับ มาที่วอฟ
ไปช่วยเก็บ
ช่วยกัน
อ้าววอฟพลาดแล้วครับอ้าวบาเยิร์นก็พลาดครับอ้าวแล้ว ขานก็พลาดครับเอมลี่ชานพลาดครับแล้วเป็นบาเยิร์นตัดบอลได้ครับโกมองครับจะเลยเข้าไปครับแล้วเป็น
โรมัสหน้ากรอบเขตโทษ
แล้วเป็น
คิม
อ่าทีมกิมมิดยังไม่ยิงครับ ป่าหวานเปิดมาด้านบนลูกนี้ แล้วโกมองพยายาม
ปักอกมาลูกนี้
แล้วยังไงครับเป็นดอร์ทมุนด์ตัดบอลได้ครับดอร์ทมุนด์จะเล่นเลยครับดอร์ทมุนด์เล่นเอลิงบาฮาเลนมาที่มาโก้ร้อยมาโก้ร้อยดึงไว้ครับมาโก้ร้อยยังไม่มีตัวจ่ายครับมาโก้เลยต้องวนกลับมาครับ มาโก้ไว้กลับไปที่เอมเล่ชานเอมเล่ชานกลับมาที่ไปครับแล้วเป็นเอลิงบาฮาเลน ทะลุเข้าช่องแล้วแต่ว่าลึกไปหน่อยครับ
เข้ามือมาเดลนอยเออร์แล้วครับแล้วเจตนานี่ดีซะด้วยนะครับนี่พยายามไหลเข้าซ้ายเลยนะครับแต่เงยหน้ามา
แล้วมากลับมาใหม่ครับ
อ่านมารอแล้วครับ เสียดายครับตีหน้าหน้าทำหลอดเหลืองบนหัวหน่อยนะครับเดี๋ยวจะกลูนี้เข้า
มาที่ทางบาเยิร์นใหม่ครับ
เหลืองน่าจะเต็มหลอดนะครับ
กลับมาที่ทางเฮอร์นันเดส
เจอนอยเออร์ที่อ่านเกม ไว้พอดีครับ
จับไปครับ
ไปอย่างสวยเลยครับเป็นห้านาทีที่ดอร์ทมุนด์กดใส่บาเยิร์นเลยนะครับ
เล่นกันมาครับมามาเยือนครับ
ตี
อูบาเบกาโน ออกมาทางด้านซ้ายที่เบนจามินเดวิด
เกกาโน่ บอลมาทางซ้ายครับ เดวิส
เดวิดเข้าตรงกลางที่
ขาดไปหน่อยครับต้องต้องรีบคืนเลยครับ
เคมิด แล้วออกไปทางด้านขวาที
วางทิ้งข้ามมาทางขวาครับนาบี
่ ชัดนะพี่ แล้วตักมาข้างในครับสวยงามครับลูกนี้แหมเกี่ยวได้แต่ว่าไม่มีจังหวะยิงครับสำหรับ
ไปครับกอเลสกา
กอเลสกานะครับ
มาแล้ว
เอาบนลองดีแล้วครับแต่ว่า
มันก็จะมี
พื้นที่มันไม่เหลือแล้วครับเป็น
เดินหน้าใส่บาเยิร์น
อาการยี่นั้นมาบังไว้ได้ครับ
เลยนะครับแต่แต่บาเยิร์นนำก่อนก็มีครับ หรือในเกมที่น็อกโดยประตูเดียวของโยโชคิมิชถ้าจำกันได้ เกมนั้นดอร์ทมุนด์ก็ดีกว่าครับ
ออกไปทางด้านซ้ายมือครับทางดอร์ทมุนด์
แต่ส่วนใหญ่แล้วจะหาประตูเดียวยากนะครับคู่นี้
มาครับ
คือเกมรุกโหดด้วยกันทั้งคู่แล้วก็
จับมาที่ทางซากาดู
อยากจะยิงเยอะเลยครับ
ซากาดูกลับมาที่ฮิต
เกมหลัก
ฮิตต้องออกยาวครับโดนบีบขึ้นมาด้านบน
ตลอดนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์
มาด้านบนเลยครับแล้วก็เป็นบาเยิร์นครับต้องออก
ไว้เลยครับคืนหลังดีกว่าครับ
กลับหลังไปที่ทางนอยเออร์
บอลคืนกลับมาครับไนเออร์ มานี่มาสู้เลยครับ ถึงจะค่อนข้างยากก็จริงแต่ว่าคู่นี้เวลาเจอกันมันก็ศักดิ์ศรีเลยครับ
เดี๋ยวเป็นนอยเออร์ได้ครับแล้วลูกนี้
โอ้โห
ถลำไปครับ
เกินไป
ในการจ่ายลูกนี้ครับแรงไปครับสำหรับ
เคาะบอล
มาโก้ร้อยจะให้กับทางเออร์ลิงเบลฮาเลน มาใหม่ครับมาเยิร์น
คืนกลับมาโกเลสกาโดนบีบมาครับเฮอร์นันเดส ต้องพูดวันนี้ก็บีบสูงเนี่ยมาวิ่งเข้าใส่เลยครับยูริบรัน คือหลายเกมที่มาโกโรเซ่ดูดูเหมือนจะแก้
มาครับเล่นตรงด้านหลังครับสามเซนเตอร์ครับ
งานไปเลยนะครับ
เฮอร์นันเดส
อย่างเกมกับวอล์ฟสบวร์กก็ยังมีให้เห็น
จับไปที่นอยเออร์
โดนมาปากาสิทธิ์ก็จับบอลพลาดดื้อๆแบบนี้ครับ
อูบาเปกาโนขึ้นมาด้านบนจับไปที่ทางด้านขวาที่ปาวาน
สิ่งที่
ปาวานหาตัวเชื่อมอยู่ครับ
เสีย
ขึ้นมาด้านบนที่แซนนาบี้โดนบีบตรงนี้ครับ
นาบี้ดูจะ
ตอนนี้ดอร์ทมุนด์ก็บีบสูงนะครับทางเออร์ลิงบาแฮเลน
นะคะ
นอยเออร์เล่นสั้นเลยครับปูปา ทิ้งมาให้ครับต้องต้องถ่ายหนีก่อนครับทางซ้ายมีเดวิสอยู่
มาครับค่อยๆขึ้นมาครับทางบาเยิร์น
โดนเข้ามาเร็วครับ
เดี๋ยวมาได้สวยครับบาเยิร์นลูกนี้แทงมาครับมาที่ทางด้านซ้ายโกดี้โกมองครับมาโยมาตัดเข้าในครับแล้วมาทางด้านซ้ายดีครับให้เดวิดแหมและโดนบังไปโดย
โอ้ลูก
ฝากกระดูครับทำได้ดีครับ
ขาดเลยครับต้องชมสักดูด้วยนะครับก็ทางของเขาเลยครับบาเยิร์นตัดในของโคมาแล้วก็เดวิส เรียกว่าพุ่ง
ถือว่าทางด้านซ้ายนี่เป็นตัวจิ๊กจ้าทั้งสองคนนะทั้งแบ็คแล้วก็ทั้งปีกครับ
ใช่ครับแต่
เป็นเดวิดกับทางโกมองครับ
ชมครับตรงนี้
จะเป็นดอร์ทมุนด์ยาวขึ้นมาครับ
ดูวิดีโอศึกษามา
แล้วเป็นบาเยิร์นตัดบอลได้อีกแล้วครับตอนนี้บาเยิร์นเริ่มครอบครองบอลได้มากขึ้นครับ กลับมาที่เคอร์บิน
แล้วตามไปไล่บอล
แล้วดอร์ทมุนด์พยายาม
จะขโมย
ไล่สูงครับดอร์ทมุนด์
ยาวไปหน่อยครับแม่ดอร์ทมุนด์
ดอร์ทมุนด์พยายามยังไม่ได้ครับเอาครับดอร์ทมุนด์แย่งบอลได้ครับแล้วมาที่บัน แล้วยิงครับจูดโบลิแฮมยิงลูกนี้แล้วไปติดบล็อกของทางบาเยิร์น บัน โดนกับทางเดวิดบันโดนกับทางเดวิดเดวิดยังไงอยู่ตรงมุมทองครับทำยังไงกลับไปที่ทางเฮอร์นันเดส ยาวมาเลยครับ มาที่ทาง กาคันยี่มาที่วอฟวอฟทำไมครับวอฟเปิดให้ทางบัน บันจะจ่ายให้กลางแล้วยังติดที่เคอร์มิก
ดักไม่ได้ บอลเลยเข้ามือเลยครับ เกือบจะเป็นช่วงสิบนาทีที่ดอร์ทมุนด์ไม่เป็นรองนะครับบาเยิร์นเองยังหาโอกาสปกป้องตัวเองไม่ได้ครับ
มาครับบาเยิร์นตั้งเกมขึ้นมาครับอยู่ที่โจโจคิมมิก
ทุกรูป
กลับมาที่ทาง ปาวานปาวานออกมาทางด้านซ้ายที่เฮอร์นันเดส
อืม
เฮอร์นันเดสออกมาซ้ายสุดที่ทางเดวิด
เดวิส
แม่มาดู
เดวิด
เข้าเร็วครับ
แล้วไม่ได้ครับเป็นดอร์ทมุนด์ได้บอลครับอาคารยี่ดันขึ้นไปครับอาคารยี่โอ้โหอาคารยี่ขึ้นมาครับลุย
ล้อขวามา
แล้วล็อกเก็บไว้ก่อนครับกลับมาที่ทางบัน
ครับรันมาแล้ว
บันเล่นกับอาคารยี่อาคารยี่เคาะออกมาดันด้านหลัง
ต้องกลับหลังไปตั้ง
แล้วก็มาที่ชานอาคารยี่อ้าวอาคารยี่ทำออกไปเลยครับแหมโดนบีบแล้วทำออกครับสำหรับอาคารยี่
ยอมออกเลยครับ
แม่ เห็นว่าคอขาดได้ อืมดูนี่
ต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองทั้งสามคนเองด้วยนะครับ ทั้งอาคันยี่ซากาดูรวมถึงเอมเรชานนะครับคือเวลามีเกิดข้อผิดพลาดทั้งสามคนมักจะถูกมองเป็นจุดบอด ครับ อยู่ที่ว่า
มาครับมากันใหม่ครับ
ในแต่ละเกม
ที่ทางโจโจคิมิด
บวกล่าสุดเนี่ยทำได้
ขึ้นบอลมาใหม่ครับมาที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับแตะมาให้กับโกมอง
ทะลุไปได้
แล้วออกไปที่ทางเดวิด
ซ้ายมาก่อน
เดวิดขึ้นหน้าไม่ได้ครับต้องกลับไปที่ทาง
นะครับ
เฮอร์นันเดสมาที่อูบาเปกาโน ดันขึ้นมาครับตอนนี้หลังของบาเยิร์นเริ่มลอยครับ
ช่องมาบนเลือก
มาครับปาวานเล่นกับอูบาเบกาโนมาที่ตรงกลางที่โจโจคิมิด
อยู่มาโก้ร้อยจะ
คิมิดแล้วอ้าวแล้วได้ฟาวครับแหมลอยไปทำฟาวโจโจคิมิด
จังหวะแย่ไปโดนน่องนิดเดียวครับมาโก้ร้อยไปขอโทษทีมก่อนครับนิดเดียว
เป็นฟรีคิกของทางบาเยิร์นครับ
เนี่ยครับทั้งฮาแลนด์ทั้งมาโก้ร้อยทำงานในเกมรับเนี่ยรวมถึงยูเลียนบันตรงนี้ด้วยนะครับดูครับ พยายามจะบีบให้ออกบอลยาก
แล้วมาทางด้านขวาครับทางแชทนาบี้ตัดเข้ามาด้านใน ตัดมาครับแล้วโดนแซะครับเป็นดอร์ทมุนด์จะส่วนครับ
ให้ทะลุขึ้นมา
มาโก้ลอยออกไปทางด้านขวาที่วอฟ
ขวาบอลมันเกือบไปโดนจักได้อยู่ครับ
วอฟไปไม่ได้ครับ
มา ไม่ถึงนะครับยังดีครับโค้ชมีความเร็วอยู่พอสมควรเลยครับ ร่างกายด้วย ประมาณ ล็อกไปแล้วครับเดวิส รอบอลอยู่แล้วครับเดวิสจากประมาณ โวฟเข้าปะทะก่อนครับโยกโยกไม่ผ่านมีบลันมาชันแลบบลันออกข้างเลยครับ นี่คืองานหลักเลยครับ นักของโวฟในการรับมือกับอัลฟอนโซเดวิสครับ ถือว่ากลับมาในช่วงเวลาที่กำลังดีเลยครับอัลฟอนโซเดวิส ช่วงหลังซาเน่ฟอร์มตกมากนะครับ มาช่วยอย่างน้อยก็เกมริมเส้นด้านข้างมาช่วยโคมานนะครับ กลายเป็นตัวริมเส้นเนี่ยโคมานดูดีสุดแล้วครับตอนนี้ นาบรีครับ drop ไปเหมือนกันอ้าวโหจังหวะ บอลยัดเข้าใส่ตัวมันมาแรงเลยครับ ดูดบอลไม่อยู่ครับ แม่นมาแล้วด้วยครับ แรงเกินไปครับ อีกจุดหนึ่งที่เล่นในเกม
ครับเตะบอลขึ้นมาครับทางฮิต
หลังคู่นะครับหรือว่า
ฮิตเตะออกมาครับ
แบ็คไม่ไม่เล่นหลังสามเนี่ย
มาครับขึ้นมาด้านบนครับมาครับหาเล่นได้ครับ
ป่วยครับเจ็บด้วยอ่ะ
มันเกือบหลุดครับทางเอลิงเบลฮาเล่น
ฝ่าเข้ามาก่อน ไม่งั้นหาลันพักไปได้งานมาเลยครับโอ้โห เลือกเลือกอุปาเมกาโน่กับ อันดองเดส
แล้วมาครับเป็นดอร์ทมุนด์ต่อบอลขึ้นมา
จะไม่ได้แข็งแกร่ง
ยังไม่ได้ครับกลับมาด้านหลัง
มีความเร็วครับ
มาที่ซากาดูซากาดูเล่นกับทางเอมเล่ชาน แล้วสวยงามมากครับแล้วลูกนี้โดนอูบาเบกาโน่บังทางไว้ได้ครับ
ต้องตวัด
ปวดออกข้างมาเลยครับ
ครับอุปาเมกาโน่ไม่สนเลยครับเอาบอลออกไปก่อนเลยครับ โดนบีบไล่มาครับ ก็สั่นแต่ว่ามันแน่นไปแล้วครับก็ต้องลำเลียงบอลกลับหลังนะครับคืนมาครับมาวินฮิต ต้องค่อยๆเช็คกันใหม่ ดูบาเยิร์นตอนนี้นี่ข้างหน้ายังได้บอลน้อยนะครับมุลเลอร์กับทางเลวาน ฮาลันแปะมาให้แล้วโอ้โหจะเกี่ยวไปต่อมันมันโดนหน้าแข้งเลยครับ เกเรโร่ครับ วางยาวมา
มาครับมาทางด้านขวาครับทางแชทนาบี้ครับขึ้นมาครับจีมาลูกนี้ครับแชทนาบี้จีขึ้นมาด้านขวา
นาบรี
ไปไม่ได้ครับต้องออกมาที่
ฝากสั้นๆก่อนแล้วครับไปไม่ได้
กลับมาที่ทางปาวาน ปาวานออกมาด้านในครับกลับมาที่ปาวานอีกแล้ว ปาวานออกไปเล่นกันครับชิงกับทางเลวันดอฟสกี้แล้วชิงมาแซนนาบี้เกือบไปครับทางนอตบุญยังตามได้ดีครับทางเกเรโร่
โอ้โหตามมาในสุดท้ายของ ขอบสนามแล้วครับเนี่ยครับ
ลอดดากสากกระดูมา
ทำชิ่งนะครับแต่เกเรโร่ยังตามมาสไลด์กวาดไม่ได้ทันครับ หนัก ล้องยิงได้เลยนะครับ จุดหนึ่งนะเปลี่ยนเขาสูงด้วยครับเพราะว่า ดูตรงนี้ก่อนครับ
หนี
ลูกเตะมุมนะครับ เดี๋ยวทางขวาครับคิมมิช
เปิดมาเลยครับบาเยิร์
หยอด
นมงตั้งมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับบาเยิร์นขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับแชทนาบี้ครับ
เตะมุมนี่
ผ่านไปแล้วสิบสี่นาทีครับบาเยิร์นขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหบาเยิร์นสะใจครับเป็นแฟนของบาเยิร์น
แซนที่ยืนอยู่
เป็นแซดนาบี้ครับโอ้โหเป็นลูก
พักเอาบอลลง
คล้ายๆลูกสูตรครับเปิดเตะมุมมาครับแล้วหม่งย้อนมาตรงกลางครับนี่นะครับ
ได้ครับ
เปิดเข้ามาครับแล้วหม่งย้อนเข้ามาตรงกลางครับแล้วเป็นแซนาบี้พักด้วยเข่าแล้วยิง
เลยครับ
บอลเล่เข้าไปแล้วสวยงามครับเป็น
ถึงด้วย
จูโจคิมิครับแล้วเป็น
เข้ามากดดันก็ไม่ดีนะครับต้อง
แล้วยิง เหมาะเหม่งมากครับ
เลยครับ
ไม่โดนผู้เล่นของทางดอร์ทมุนด์ครับนี่ครับ
ก็เป็นจุดเด่นของทางจริงครับ
โอ้โห
ปีนี้เนี่ยยิงเลย
ยิงสวยมามากครับหมดสิทธิ์เซฟสำหรับฮิตครับบาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
อืมนี่ครับอาการของดอร์ทมุนด์ครับ มา
หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
มาเร็ว แต่ว่าไปอยู่ที่เจ้าถิ่นอย่างบาเยิร์นก่อนนะครับ คือปกติเนี่ยคือดูเหมือนผังการยืนจะเป็นเอมเรชานเข้ามายืนปิดตรงกลางกับจูดเบลลิงแฮมนะครับบลันต์อยู่ทางขวาเลนิกอยู่ทางซ้ายครับ แล้วก็ข้างหลังจะเล่นสี่คนนะครับ จะลุยมาครับไม่จะจะตวัดนะ ยาก
หนึ่งศูนย์นะครับทางบาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์
ทิ้งบอมไปเลยครับข้างหน้า วางยาวมาจากาดูโหม่งได้
เกมถือได้ว่าบาเยิร์นนี่ทำได้ดีกว่าครับสร้างโอกาสได้เยอะกว่าครับแต่ก็
หวานอย่างนี้ โอ
ดอร์ทมุนด์นี่ยังไม่มีโอกาสการเข้าทำเลยครับ
ยอมฟาวเลยครับเบลลิงแฮม จริงๆใช้ตัวขวางเอาไว้นะครับ เนี่ยใช้ตัวขวางไว้ก่อนครับ ในขณะที่จามาล มุเซล่ามีเวลาในการสลับลงความสดของร่างกายยังมีครับโอ้โหแต่ว่า